สวัสดีครับ วันนี้ RPM Car Wash และ Mega Shield ครับ มากับรถ BMW 523i นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E60 ครับ คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า ทำสติกเกอร์มาด้วยนะครับ แต่สติกเกอร์ตัวนี้ก็อยู่มาแล้วประมาณ 4-5 ปีนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นครับว่า มีความขุ่นมัวแล้วนะฮะ เราก็ทำการขัดนะครับแล้วมาเคลือบแก้วอย่างที่เห็นนะครับ ก็สภาพมาอย่างที่ พอใจเลยทีเดียวนะครับ กับสติกเกอร์ที่มีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างนาน เราสามารถฟื้นฟูกลับมาได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพ ใกล้เคียงกับตัวที่เคลือบแก้วมาเลยทีเดียว วันนี้ก็คันนี้ทำตัว full option ครับ กระจกภายนอกภายในห้องเครื่องโดยสารล้อแม็กนะฮะ ก็กว่าจะทำเสร็จก็ต้องขัดเตรียมผิวกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เคลือบตัวน้ำยาเคลือบแก้ว Mega Shield เข้าไปนะครับ คันนี้ใช้เวลาในการทำหมด 2 วันเต็มๆนะฮะ ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากครับ ที่ให้ความไว้วางใจเรามาเป็นอย่างสูงฮะ คันนี้ทำออกมาได้ฉ่ำเยิ้มเลยทีเดียว รถที่มีอายุการใช้งานมาแล้วนะฮะ สีแข็งขนาดนี้ฮะ ทำออกมาได้ขนาดนี้ทีเดียว ขอบคุณครับท่านลูกค้ามากๆจริงๆ วันนี้มิกกี้ RPM Car Wash และ Mega Shield ครับ ขอลาไปกับภาพสวยๆของรถ BMW Series 523i เป็นตัว E60 แต่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ